สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ อ่ะวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมนะฮะช่วงนี้เกาหลีใต้กำลังเป็นกระแสฟุตบอล พอเคลีกเปิดสนามมันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นอีก อีกขยักหนึ่งนะเป็นจุดเปลี่ยนอีกขยักหนึ่งของ ของฟุตบอลที่กำลังซบเซาตอนนี้ในช่วงโควิด ก็ทำให้ตอนนี้กลับมาแบบเฮ้ย มาคึกคักมาดูมีชีวิตชีวากันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้จะไปว่าถึงหนึ่งคู่ของฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอฝากไว้เหมือนเช่นเคยทางซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับ อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะฮะเอามือถือของท่านมาเลยแล้วก็เข้าไปที่ ไลน์กดเพิ่มเพื่อนนะครับสแกน คิว อาร์ Code เลยนะครับคุณจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี แบบฟรีๆนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ถ้าอยากติดตามทีเด็ดผมเพิ่มเติมตอนนี้เบอร์ตองใกล้จะกลับมาแล้วนะฮะอืมตอนนี้ฝึกวิชาอยู่รอแป๊บหนึ่งก็อ่าสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็อีกอีกอ่า step หนึ่งขอฝากด้วยนะครับกับ เอ็ม เอ็ม อ่าขออภัย เอฟ เอ็ม เก้าเก้า bet นะครับ เอฟ เอ็ม เก้าเก้า bet นะฮะอ่ะก็ ฝากสมัครสมาชิกนะครับนี่คือเว็บที่ ดีสุดๆแล้วในตอนนี้นะฮะ เอ่อไม่ผมกล้าการันตีเลยว่าคุณใช้แล้วคุณ happy อ่ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะมีโบนัสยอดเสียคืนให้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีโบนัสยอดฝากให้นะครับ ทุก ทุกการฝากเลยนะฮะแล้วก็อย่างอื่นมีให้เล่นเพียบเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย โอ้โหสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาตรงนี้ได้คุ้มมากนะครับสมัครกับเว็บที่ดี แล้วก็ได้ทีเด็ดผมเพิ่มเติมมี guideline ทุกวันนะฮะเป็นคู่มืออย่างดีเลยครับที่ต้องมีไว้นะครับยังไงฝากด้วยนะฮะ อ่าหนึ่งคู่นี้นะครับเคลีกเกาหลีใต้ นะครับเป็นเกมระหว่างกังวอนนะครับเจอกับ เอฟ ซี Seoul นะฮะ คู่นี้เตะเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับรีบนิดนึงนะฮะ เอฟ ซี Seoul เหนือกว่าครับเป็นทีมที่ชื่อชั้นดีกว่าแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเขาจบอันดับสาม มีตัวดังอย่างพาร์คชูยองนะครับเป็นกองหน้าชุดนี้จำได้ไหมเคยอยู่อาร์เซนอลตัวนี้ เอ่ออายุสามสิบสี่แล้วนะครับ ส่วนกังวอนเนี่ยอาจจะดูธรรมดานะครับแต่ว่าจริงแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับฤดูกาลที่แล้วจบอันดับหกอันดับหกเนี่ยถือว่าเป็นครึ่งบนของตารางนะครับแล้วก็ผลงานในบ้านเป็นจุดแข็งของกังวอนนะครับคู่นี้ ผมว่าสูสีมาก สถิติเจอกันนะครับเอ่อสิบเกมหลังสุดที่เล่นกันน่ะปรากฏว่ากังวอนแพ้แค่นัดเดียวนะครับ กังวอนแพ้นัดเดียวนะครับนี่เหลือเชื่อนะฮะสถิติข่มเขาเฉยเลยนะครับ วันนี้เรทเสมอนะครับเพราะว่า เอฟ ซี โซชื่อชั้นดีกว่าใช่ป่ะ ผมอยากให้เชียร์กังวอนไปอืม ผมมองว่า สู้ได้นะฮะอยู่ในบ้านแล้วก็เรทนี้ไม่เสียเปรียบนะครับเชียร์ได้ครับกังวอนนะครับฝากหนึ่งตัวนะฮะ ขอให้ท่านโชคดีนะครับวันนี้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวไปว่ากันว่าจะมีตัวไหนน่าเชียร์อีกในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับวันนี้ซันนี่ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ